สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มครับ สวนผักหวานป่านาการวันนี้มาเยี่ยมชม ติดตามนะครับ ให้กำลังใจแล้วก็ผลงานของ สวน ผักหวานป่ายอดเหลือง ผักหวานเนี่ยครับ หลังจากที่เราเก็บยอดก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมียอดผักหวานตรงนี้ก็ ส่วนของผักหวานส่วนของ ชะอมนะครับมะขามเทศ แล้วก็จะมี มะม่วงหิมพานต์นะครับในพื้นที่เดียวกันอันนี้ยอดเฉพาะ ต้นเดียวนะครับเนี่ย นี่ครับการแตกยอดอ่อนนะครับพร้อมเก็บอีกประมาณสัก สี่ห้า วันก็เก็บได้แล้ว ยอดอ่อนที่ออกจำนวนมากในกิ่งเดียวกันนะครับ สิบถึงยี่สิบห้า ยอด เราก็จะเก็บยอดไว้สลับให้มันมีความอวบความสวยไว้ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบสอง ยอดนะครับหรือน้อยกว่านั้นนะครับถ้าหากว่าต้องการที่จะให้ยอดอวบและก็สวยกว่านี้ นะครับเรามาชมกันนะครับอันนี้ผักหวานเออไม่ใช่ชะอม
อันนี้ชะอม
ชะอมนะครับ
ชะอมก็จะเก็บอย่างนี้เลยให้มันแตกยอด
ชะอมนี่เราเก็บไม่ให้เหลือเลยนะครับเก็บยอดให้หมดเลยแล้วก็เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดใหม่
เนี่ยมันมี
นี่ครับ
ยอดอยู่แล้วก็เด็ดอย่างนี้เลย
นะครับอันนี้เราเก็บยอดออกหมดเลยนี่แล้วเขาก็จะแตกยอดใหม่เลยนะครับเราเรา
เหมือนผักหวานเลย
เหมือนผักหวานเลยเราเราไม่ต้องไปเก็บยอดเอาเฉพาะยอดเขานะครับคือเรากินหมดยอดเลย
ใบก็เอาหมดเลยค่ะ
นี่ครับสวนก็จะรกๆหน่อยนะครับก็
แต่เราต้อง
ครับ
รดน้ำอาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์ละสองครั้งอย่างน้อยแล้วก็ให้ชุ่มไปเลยนะครับให้หนักไปเลย อ่าพื้นที่ที่มีใบหญ้านะครับไม่ให้มันเตียนมากกว่านี้นะครับไม่ให้มันสะอาดไปกว่านี้ก็คือ หน้าแล้งนี่เราจะคลุม เขาเรียกว่ามีใบไม้เศษไม้ที่คลุมหน้าดินไม่ให้มันแห้งมากนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเราขี้เกียจนะครับตรงนี้ นะครับการตัดหญ้าตัดหญ้าแล้วก็หญ้าก็ไม่ต้องเอาไปไหนไม่ต้องกวาดไม่ต้องอะไรนะครับก็ให้เขาคลุมพื้นที่เพื่อที่ให้มีความชื้นนะครับของ ของพื้นที่นะครับอันนี้ยอด อันนี้มันเป็นเรื่องของยอดผักหวานที่มัน ผักหวานป่ายอดเหลืองอันนี้เป็นยอดตาตุ่มนะครับก็จะ ทำให้เขามีปริมาณยอดที่สูงมากเลยนะครับนี่ดู นะครับนี่ต้นเดียวนะครับนี่ ต้นนี้มันจะไม่ค่อยอะไรไอเขาเรียกอะไรไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับต้นนี้แต่ว่า
เท่าหัว เท่าหัว
ดูจำนวนยอดดีครับเนี่ย เป็นร้อยร้อยยอดเลยนะครับ
แต่ต้นนี้
เอามาชมต้นนี้นะครับ
อันนี้
ต้นนี้ก็จะมีกิ่งมะขามเปรี้ยวนะครับแซมเข้ามานิดหนึ่งอ่ะอันนี้อันนี้เรามาชมกัน นี่ครับยอดผักหวานป่าซึ่ง อ่าเพิ่งเก็บไปเมื่อสี่วันที่แล้วนะครับหลังจากนั้นเขาก็แทงยอดขึ้นมาใหม่นะครับก็จะเป็นชุดๆไป ชุดนี้เก็บได้เท่าไหร่ชุดนี้เก็บได้เท่าไหร่ก็จะออกเราพยายามที่จะให้เขาออกเป็นชุดๆเลยนะครับเพื่อที่จะเก็บรวบรวมกันได้
ถ้า
ปริมาณที่มันมันได้ปริมาณในแต่ละชุดไปนะครับ นี่ครับ ยอดผักหวานป่า พื้นที่ที่ ใช้พื้นที่ไม่เยอะครับตัวนี้นะครับผักหวานป่า นี่ครับ เนี่ยสองสองต้นนี้ก็เป็นสองต้นใหญ่นะครับสองต้นนี้ก็คือคือเป็นที่พื้นที่ที่มี ต้นใหญ่หน่อยนะครับ ต้นที่ที่สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างนะครับจริงๆแล้ว การ นี่จากประสบการณ์นะครับก็คือเรา จะเอาใบเขาออกเพื่อที่จะให้เขาแทงยอดนะครับปริมาณยอดจะได้มากขึ้นนะครับถ้าหากว่าเขามียอดก็ ปริมาณในการถอดยอดของเขาจะไม่ไม่สูงขนาดนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ผ่านไปแค่สี่วันเองนะครับก็ดูเหมือนว่าจะพร้อมให้เราเก็บอีกรอบอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับจำนวนยอด ของแต่ละต้น แล้วก็ปริมาณที่เราทำเป็นชุดเดียวกันเนี่ยเพื่อที่จะให้ได้ปริมาณของน้ำหนักของยอดนะครับเก็บขายได้เป็นชุดๆว่างั้นเถอะ นี่ครับก็เราไม่ได้เตรียมพื้นที่ให้มันโล่งให้มันสะอาดอะไรจนเกินไปครับเพราะว่าเราต้องการที่จะคลุมพื้นที่ให้มันมีความชื้น ให้มันมี ใบไม้จากต้นมะขามเทศบ้างนะครับหรือว่าอาจจะเกิดจากต้นมะขามเทศบางต้นที่อยู่ในเป็นพี่เลี้ยงของเขาเนี่ย ได้มีพื้นที่ในการที่จะให้ความรุ่มรื่นร่มรื่นด้วยนะครับในสวนด้วยนะครับอันนี้ต้นนี้ปริมาณความโตความสูงนะครับเราไม่ค่อยได้แต่งนะครับหลังจากที่เราแต่งเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่งเนี่ยหมายความว่าเราจะ แต่งกิ่งเขานะครับแล้วก็ จะสร้าง ยอดเพื่อที่จะให้เขาแตกแตกยอดสร้างตุ่มไว้นะครับเพื่อที่จะให้เขาแตกยอดตรงนี้ นะครับก็ก็แล้วแต่ว่าเราจะวางแผนว่าจะให้ต้น ผักหวานนั้นมีความสูงเท่าไหร่นะครับต่อต้นนะครับ เราเก็บยากเก็บง่าย นะครับเราจะใช้พื้นที่ ให้เขาอยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงกันจริงๆแล้วผมปลูกเนี่ยประมาณสัก เมตรเดียวนะครับความห่างเมตรเมตรห้าสิบ แปดสิบแปดสิบเซนก็ยังมีเลยนะครับไม่สูงในสองต้นนี้ก็แปดสิบเซนเอง นะครับ เก็บชะอมแล้วก็เก็บผักหวานนะครับซึ่งเขาอยู่ในพื้นที่เดียวกันอยู่แล้วนะครับ
เก็บแบบเดียวกัน เก็บไม่ให้เหลือใบ
นะครับ นี่ครับ มะขาม เปรี้ยวนะครับมะขามเทศ แล้วก็จะมีต้นผักหวานนะครับมีชะอมด้วยอยู่ในสวนเดียวกันนะครับอันนี้พื้นที่นี่ครับยอด นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ ยอดผักหวานป่าซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าผักหวานเนี่ยถ้าได้รับน้ำนะครับสัดส่วนของระยะการให้น้ำห่างกันสัปดาห์ละกี่วัน ให้น้ำในปริมาณเท่าไหร่นะครับการถอดยอดการแทงยอดของเขาก็จะสมบูรณ์นะครับเราใช้ อินทรีย์บำรุงของเขา เพื่อที่จะให้เขา โตหรือว่าแทงยอดแบบธรรมชาตินะครับไม่มีสารเร่งไม่มีอะไรที่เป็นเคมีปะปนเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการปฏิบัติของแต่ละสวนไปก็เราก็ไม่ได้อ้างอิงว่าเรามีความรู้ในเรื่องนี้ โดดเด่นอะไรนะครับแต่ว่าการวางแผนที่จะให้ยอดผักหวานนั้นออก ปริมาณ ระยะเวลาในการที่จะเก็บยอดอยู่ห่างกันระยะเวลาเท่าไหร่เป็นต้นนะครับ ผักหวานป่ายอดเหลืองนะครับเก็บยอดในช่วงบ่ายนะครับช่วงเย็นๆวันนี้ของทุกวันนะครับก็จะมี มะขามเทศหลังจากที่ ฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับในช่วง เขาเรียกว่า เรียกช่วงหน้าร้อนนะครับที่มีไม่น่าจะมีฝนมานะครับปีนี้ก็ถือว่า ทั้ง ฝักของ มะขามเทศนะครับหรือว่าฝักของมะขามหวานก็ดีนะครับปีนี้ก็พอเขาได้อายุ วันที่เขาจะสุกเต็มที่นะครับก็มีฝนลงมา ปีนี้ก็ต้องบอกว่ามันมันเสียหายไปทั้งหมดเลยนะครับทั้งมะขามเทศแล้วก็ทั้ง มะขามเปรี้ยวมะขามหวานก็ดีนะครับส่วนมะขามเปรี้ยวก็ไม่ได้มีผลเสียเรื่องอะไรนะครับแต่ว่ามะขามหวานปีนี้ก็ต้องบอกว่ามันสุกพอดีกับที่ฝนลงมานะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะลง มาสำหรับฝนปีนี้นะครับก็ ลงมาแล้วแล้วก็เสียหายแล้วว่าสร้างความเสียหายกับเกษตรกรที่ มีมะขามหวานว่างั้นเถอะนะครับทั้งจังหวัดเลยทั้งเพชรบูรณ์ นะครับพื้นที่ที่มีมะขามหวานนะครับพื้นที่ที่เป็น เป็นสันดอนหรือว่าเป็น พื้นที่พื้นที่ภูนะครับภูเขานะครับซึ่งเกษตรกรนั้นปลูกมะขามหวานไว้เยอะแล้วก็ส่งผลให้กับเกษตรกรนะครับปีนี้ เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับเรื่องของฝนที่มาไม่ตรงเวลานะครับมากับไม่ตรงเวลากับสถานการณ์ที่ของทุกปีที่ผ่านมานะครับ มะขามหวานก็เสียหายเยอะนะครับเสียหายแทบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ฝักของมะขามมะขามเทศด้วยนะครับปีนี้ก็ถือว่าเกษตรกรนั้น ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ในส่วนของมะขามหวานที่คิดว่าจะเก็บไว้ปีนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่มะขามหวานปีนี้ดกมากนะครับจำนวนของแต่ละต้นนั้นเยอะนะครับแต่ว่าก็ เสียหายกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้วกันนะครับผมบอกเปอร์เซ็นต์เลยก็แล้วกันขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel แล้วก็ทั้ง น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดด้วยนะครับผลิตภัณฑ์คุณภาพสำหรับการดูแลสุขภาพแพะที่ดีการขับถ่ายพยาธินะครับป้องกันและลดอาการไข้หวัด นะครับแล้วก็ลดท้องอืดนะครับก็ขับลมแล้วก็ช่วยเจริญอาหารของแพะด้วยนะครับสำหรับแพะวัวกระบือควายหรือว่าพี่น้องที่เลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงสุนัขก็ดีเลี้ยงแมวก็ดีหรือว่าสัตว์ปีกสัตว์ เขียวเอื้องนะครับทุกชนิดเลยนะครับตอนนี้น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดก็เป็นสินค้าแบรนด์สินค้าคุณภาพ รองรับการผสมอาหารให้แพะให้สัตว์เลี้ยงของท่านนะครับทั้งการผสมอาหารและก็แบบกรอกปากที่ ช่วยในการขับถ่ายพยาธินะครับแล้วก็ผสมน้ำให้สัตว์กินได้ทุกชนิดด้วยนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับเข้าไปติดตามที่เพจแล้วก็ส่งข้อความชื่อที่อยู่และเบอร์โทรสั่งจองสอบถามได้ทั่วประเทศสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องเรานะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามและชมนะครับกานต์แสงทองมีเดีย Channel วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ